พลีชีพนี้เพื่ออุดมการณ์ประชาธิปไตยอันมีนวมทองไพรวัลย์ประกาศ โปรดฟังอีกครั้งอย่าสบประมาทประชาชน
คือเรามองว่าการต่อสู้ของประชาชน เพื่อที่จะให้ได้ชีวิตที่ดีกว่า แล้วก็ได้สิทธิเสรีภาพเนี่ยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมายาวนาน ขณะนี้ก็ถือว่าเป็นคนรุ่นใหม่ ในฐานะที่พวกเราเป็นนักต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย มาผ่านมาเกือบ เรียกว่ากว่าทศวรรษแล้ว เราก็ยินดีที่มีคนรุ่นใหม่ลุกขึ้นมาต่อสู้นะ เรียกว่าเป็นการเชื่อม ประวัติศาสตร์ของการต่อสู้ของประชาชน นอกจากเราสนับสนุนแล้วเราก็มีความห่วงใยว่าสถานการณ์ขณะนี้ค่อนข้างวิกฤตที่รัฐบาล มีการไล่ล่ามีการจับกลุ่ม นะซึ่งเรามองว่าอันนี้เนี่ยแม้ว่าจะพยายามทำเท่าไหร่เนี่ยในการไล่ล่าและจับกลุ่มก็จะต้องมีคนใหม่ๆขึ้นมามากมายมันไม่มีประโยชน์ที่จะทำอย่างนั้น นะเพราะว่าอย่างวันนี้ที่เรามาก็เพื่อ ให้เกียรติและคารวะลุงนวมทองซึ่งถือว่าเป็นบุคคลคนแรก ในช่วงทศวรรษที่ผ่านมาในการทำรัฐประหาร 2549 ที่ออกมาต่อต้านรัฐประหารอย่างเป็นรูปธรรมโดยพลีชีวิต ยอมพลีชีวิตและเพื่อลบคำสบประมาทที่ทหาร นะออกมาบอกว่า ไม่มีใครยอมตายไม่มีใครยอมเสียสละ นะเพื่อ ระบอบประชาธิปไตยซึ่ง ลุงนวมทองต้องการพิสูจน์ให้เห็นว่า คนที่ต้องการต่อสู้เพื่อให้ประเทศชาติ ได้มีระบอบการเมืองนะที่เป็นประชาธิปไตยจริงและต่อต้านรัฐประหารนั้นมีจริง นะตั้งแต่อดีตจนกระทั่งถึงยุคลุงนวมทองแล้วก็มาจนถึงปัจจุบันที่เยาวชนออกมาดังนั้นการคารวะลุงนวมทองเนี่ยเป็นการมายืนยันอีกครั้งเพื่อให้รัฐทหาร แล้วก็คนที่พยายามจะทำรัฐประหารที่ผ่านมาแล้วและอาจจะพยายามทำต่อไป ได้เข้าใจว่าประชาชนนั้นเนี่ยยินดีพลีชีพ เพื่อการต่อสู้และนี่ไม่ใช่เรื่องโกหกแต่เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นดังนั้นเยาวชนที่กำลังต่อสู้อยู่ในขณะนี้ก็ถือว่าเป็นการสืบทอดขบวนการประชาชนในการต่อสู้จากอดีตมาจนถึงปัจจุบันค่ะ
การเบียดเบียนเหยียดฉัน แบ่งชนทุกคนต่างมีศักดิ์ศรี
การยกระดับของประชาชนไม่มีความรุนแรง นะดิฉันเชื่ออย่างนั้น แต่ว่าการยกระดับของฝ่ายอำนาจรัฐที่จะปราบปรามประชาชนเนี่ย นั่นน่ะเป็นห่วงว่าจะมีความรุนแรงเกิดขึ้น ดูลักษณะการต่อสู้ของ เยาวชนและประชาชนรุ่นใหม่ก็เป็นเส้นทางสันติวิธี โดยตลอดนะแน่นอนอาจจะมีคำพูดวาจาซึ่งอาจจะหลายคนอาจจะไม่ชอบใจแต่ว่าให้มองหลักใหญ่ ให้มองจุดหมายปลายทาง และมองหลักการใหญ่ซึ่งเขาต้องการระบอบประชาธิปไตย ที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขนะฮะซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นกรอบที่ทุกคนน่าจะรับได้ ส่วนการที่มี ความไม่พอใจของคนจำนวนหนึ่งว่าอาจจะมีคำพูดอะไรไม่เหมาะสมดิฉันอยากวิงวอนว่ามันไม่ใช่เรื่องสาระสำคัญให้ดูหลักใหญ่นะฮะเพราะนั้น ถ้าเราจะให้ประเทศพ้นวิกฤต ให้มองว่าเป้าหมายของเยาวชนเนี่ยยังเป็นเป้าหมายที่ เป็นสิ่งที่ดีก็สมควรจะสนับสนุนและไม่ควรที่จะก่อความรุนแรงเกิดขึ้นนะเพราะจะทำให้ประเทศวิกฤตนะส่วนการยกระดับของเยาวชนดิฉันไม่คิดว่าจะมีอะไรรุนแรง คุณอนันต์ก็เป็นส่วนหนึ่งของฝ่ายอนุรักษ์นิยมที่ มีลักษณะลิเบอรัลหรือเสรีนิยมอยู่บ้างจำนวนหนึ่ง แล้วก็มีข้อดีที่ว่า มองเห็นเรื่องของอนาคตโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ ก็เป็นสิ่งที่รัฐบาลควรรับฟังนะเพราะว่าคุณอนันต์ คงมองเห็นในสิ่งที่ความปรารถนาดีของเยาวชนแม้ คุณอนันต์จะมีประวัติศาสตร์ในการที่ เป็นนายกที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งก็ตามแต่อย่างน้อยที่สุดก็คือในช่วงเวลานั้นนะก็ได้มีสิ่งอะไรดีๆเกิดขึ้นจนกระทั่งนำมาสู่รัฐธรรมนูญ 2540 เพราะนั้นเองก็คิดว่า ในส่วนของคุณอนันต์ที่เตือนเนี่ยก็น่าจะ รับฟังก็เท่ากับว่าคุณอนันต์รับฟังเยาวชน แล้วก็มาเตือนรัฐบาลอีกทีให้รัฐบาลรับฟังให้มากขึ้นอันนี้ก็น่าจะเป็นสิ่งที่ สำคัญและรัฐบาลโดยเฉพาะคุณประยุทธ์พึงสำเนียกว่าประชาชนให้โอกาสคุณประยุทธ์มายาวนาน และคุณประยุทธ์ไม่เคยรักษาสัญญาอะไรเลย แล้วคำถามว่า นะมาถึงตอนนี้เนี่ย เขาน่าจะหมดความอดทนเขาถึงบอกว่าให้ออกไปนะก็ขึ้นอยู่กับว่าการลงจากอำนาจของคุณประยุทธ์นั้นจะลงอำนาจแบบไหนนะที่จะทำให้ ประเทศชาติสามารถขับเคลื่อนไปได้เพราะ คุณประยุทธ์สัญญากับประชาชนมา หลายปีแล้ว7 ปีแล้วแล้วก็ไม่เคยรักษาสัญญานั้นเลยค่ะ ขอบคุณนะพี่น้องทุกคนได้อยากให้ประชาชนรำลึกว่าลุงนวมทองเป็นคนแรกในการต่อสู้ช่วง2 ทศวรรษนี้ในการออกมาต่อต้านรัฐประหารนะเพราะฉะนั้นวันนี้ยังมีเวลาถ้าใครมีโอกาสก็แวะเวียนมานะในการวางดอกไม้รำลึกและไม่ใช่เฉพาะวันที่ 31 ตุลา ทุกวันนะให้เข้าใจว่ามีประชาชนจำนวนหนึ่งเนี่ยตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันได้เสียสละ ชีวิตอิสรภาพเพื่อการต่อสู้ให้ได้ประชาธิปไตยเพราะนั้นการสืบต่อของคนรุ่นหลังเนี่ย เมื่อประเทศยังไม่บรรลุเป้าหมายก็ต้องถือว่าเป็นภาระหน้าที่ของคนที่ยังมีชีวิตอยู่และให้ความเคารพต่อผู้ที่ได้จากไปด้วยอุดมการณ์ทางการเมืองเพื่อประชาธิปไตยค่ะขอบคุณค่ะ
โปรดฟังอีกครั้งอย่าสบประมาทประชาชน